แล้วก็จะได้แล้วค่ะใกล้จะได้แล้ว แล้วค่ะได้แล้ว ปั้นเป็นกลมๆแล้วก็ทิ้งลงไป ทิ้งไว้ปิดมันไว้ให้แป้งขึ้นใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะพบกันไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาทำซาลาเปาหมูแดงค่ะซึ่งเอ่อก็จะเป็นหมูสับด้วยและหมูแดงด้วยนะคะซึ่ง อันนี้แป้งมันมาผัดไส้โชว์แป๊บนึงนะคะแล้วก็ มาห่อ มาหัดห่อใหม่ เดี๋ยวไทยรัฐจะไปเอานั่นมาให้ดูค่ะเพื่อนเราไทยรัฐห่อไม่สวยห่อไม่ดีใช่ไหมห่อไม่เป็นนะคะก็อยากให้เขาก็หวังดีอยากให้ทำง่ายๆก็เลยก็หั่นหัวหอมตามที่เราชอบอะค่ะอยากใส่เยอะก็ใส่เยอะแต่ว่านี่ก็ ไม่ใส่เยอะเพราะว่าจะทำหมูสับด้วยค่ะ ค่ะก็หั่นประมาณหั่นเป็นชิ้นเล็กๆประมาณประมาณนี้จะไม่ต้องมีมัน นะคะ ขิงกระเทียม แล้วค่ะก็เตรียมทุกอย่างพร้อมที่จะสับ ไม่ร้อนเลยยังไม่ร้อนก็เทียมลงไปถ้าเราทำแบบนี้แหละ ใส่ใส่หมูลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยโอ้ เราชอบเลยค่ะ แล้วก็คนเหมือนกันนะคะ พริกไทยค่ะ ก็ถ้าจะใส่อะไรช้อนชาด้วยนะคะ ใส่น้ำลงไปแป้งข้าวโพด คนก็หากัน แล้วมาเทลงตรงนี้ลงตรงนี้ เพื่อให้มันเหนียวนะคะเกาะตัวค่ะโอเค กันก็จบแล้วค่ะเนี่ย จบ แค่นั้นแหละค่ะจบข่าวแล้ว ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ มาให้หมดนะคะเห็นไหมแป้งค่ะกินเล่นๆอย่างแป้งอร่อยเลย เฮ้ยสมาโม่แทนเนาะ อันนี้ปิดแล้วมันมาค่ะ ถ้าเราก็จะทำอันนี้ก่อนแล้วเอากระดาษนี่มาปิดอันนี้ไว้ เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวมันออกมาให้ดู ว่ามัน ใส่เยอะหน่อย แล้วก็ นะคะ แล้วก็ ก็สิไข่ก่อนให้เราเทจุตี หมุนหัวมัน ต้องทำให้มันเล็กกว่านี้อีกมันจะได้หมูถ้าก็ผัดได้ดีอยู่ค่ะ เอา ทำเองก็ชมไปแล้วก็ลูกไทยรัฐจะเรียกร้องทำไมพูดแล้ว เก่งโมเก่ง ล่ะ ถ้าไม่ถูกปากลูกโอเคค่ะ แฟนกินได้หมด แล้วก็มาใส่ในเจือกให้คอยดึงแค่นี้แล้วก็ปล่อยออกแบบนี้มันก็ได้แค่นี้ เอาใส่ตรงนี้ดีกว่าเนาะคิดว่าได้ ถ้าเราอยากได้มุมเราก็เอาหัวมา เพื่อนเขาส่งเห็นที่เราทำแล้วเขาบอก สงสารเขาก็เลยซื้ออันนั้นมาให้ <laughs> แต่ถ้าเราสามารถหัดทำไปได้เรื่อยๆได้แล้วค่ะเห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ซอง กิน จิกไว้จิกไว้ เราต้องปิดท้าย ที่หัวมัน มันจะใช่ไหม บางทีมันก็ไม่เหมือนโอ้ยนะ แต่ว่าชอบทำ อยากห่อเป็นดอกห่อเป็นดอกไม้เองค่ะ ไม่อยากจะใช้ไม่อยากจะใช้นี่ พลาดไปบ้าง แต่มันไส้เอาออก เห็นไหมคะ สำเร็จแล้วคนซื้อให้ก็เขาใจซื้อเนาะค่ะเนาะ <laughs> เออ ฉันไม่เอาตังค์กับเธอหรอกพะนะ มันไม่เท่าไหร่นะ มันไม่แพง แต่มันก็ ไม่ต้องเสียเวลาหมุนมืออยู่ <laughs> มันก็สวยอยู่นะคะเนาะ โอเคอยู่เหมือนกับของเล่นเด็กอะค่ะดูค่ะดู ลูกเล็กๆทำได้ดีค่ะดิลูกเล็กๆเลยแบบเนี้ย เห็นปะคะ โอเคเดี๋ยวท่านจะมานึ่งให้ดูก็จะมีอันนี้ด้วยอันนี้นี่เป็น อันนี้ทำอันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวท่านจะให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ก็ ห่อเองและนี่ไม่มีไส้นะคะ อันนี้เป็นไส้หมูสับ แยกกันไป อันนี้เหมือนจะใช่ มันค่อยพัฒนาไปทีละนิดค่ะดูว่ามันจะอร่อยป่ะข้างไส้ข้างในสำคัญเดือดค่อยลงสิบนาทีว่างั้นนะคะ มันเสร็จแล้วค่ะ หมูแดง อันนี้หมูสับค่ะหมูสับอันนึงให้ได้อันนี้หมูสับอันนี้หมูแดงหมดเลยค่ะ หมูแดงหมดเลยนี่หมูแดงนะคะ ไส้หมูสับนึ่งต่อไปเลยค่ะ แดงมันสุกง่ายก็สิบนาทีเองนะ นี่ค่ะหมูสับ แค่มันไม่มีสีเท่านั้นเอง วางไว้ก่อนเนาะไส้หมูแดง คิดว่าจะใช้หมูแดงบลงนะคนห่อเอง <laughs> บางอันก็ใช้อันนั้น ครบเร็ว อันนี้อันใหญ่จัง มันมีชุดใหญ่ชุดเล็กเนาะ อู้ เย่ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วชุดต่อไปหมูแดงดูค่ะเรียบแล้ว สองหนุ่มเข้าไปแล้ว ชิม อันนี้ไส้นี้ ยังไม่มีใครชิม เอ้ย โอเค ไส้หมูสับเหลือแต่ไส้หมูสับแล้วทีนี้ ข้างหน้าจะทำแต่ไส้หมูแดงแล้วโอ้ย รสชาติได้แล้วค่ะ เพราะมันมีหัวหอมมันถึงอร่อยเนาะคิดว่าที่สุดนี่ค่ะ ดีที่สุดคือนี่นี่ <laughs> โห เอาสวยที่สุด มันก็มีบ้างใช้เขาจะได้ดีใจเขาอุตส่าห์ซื้อมาในอินเทอร์เน็ตให้ <laughs> แล้วซื้อของในอินเทอร์เน็ตไม่เป็นหรอกค่ะ <laughs> ไม่ทันสมัยถ้าจะวิดีโอเป็น <laughs> โอเคขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดไลค์ติดตามแท้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวทำกับข้าวให้ดูนะคะ แล้วก็เล่าชีวิตนิดๆหน่อยๆค่ะ